ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้นะครับ เราจะมาสอนวิธีการค้นหาสินค้าด้วยรูปภาพกันนะครับ ในแอป Lazada วิธีการใช้งานนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาที่แอป Lazada นะ จากนั้นกดไปที่รูปกล้องครับ ตามที่ลูกศรชี้เลย หลังจากกดแล้วนะครับ Lazada นะครับ เขาก็จะต้องการการอนุญาตเข้าถึงกล้อง เราก็ทำการกดอนุญาตไป อนุญาตเข้าถึงทั้งหมด โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะมีกล้องขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ได้ถ่ายรูปไว้ในเครื่องใช่ไหม ท่านผู้ชมก็สามารถมองหาสินค้ารอบตัวที่ต้องการจะค้นหาได้ สมมติผมเจอกรรไกรเนี่ย ผมก็จะเอากล้องเนี่ยจ่อมาเลยครับ จากนั้นก็ทำการกดถ่าย เรียบร้อย หลังจากกดถ่ายเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมีตัวกรรไกรนะครับผม แบบที่คล้ายๆเด้งขึ้นมานะ อาจจะไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็จะขึ้นมาแบบใกล้เคียงให้นะครับ โอเค ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีรูปภาพที่ถ่ายสินค้าไว้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็เลือกรูปภาพที่มีสินค้าที่เราต้องการค้นหาครับ หลังจากกดไปแล้วนะครับ เขาก็จะค้นหากระเป๋าที่มีลักษณะคล้ายแบบในรูปให้เลยนะครับ อาจจะไม่คล้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละแอปนะครับผม โอเค ก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคน หากท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับทางเราด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ